วันนี้จะ พามาดูการห่อแตงกวานะคะ เพราะว่า ถ้าเราปล่อยไว้ไม่ห่อนะคะ ด้วยความที่เราปลูกแบบไม่มีเคมีเนาะ มันก็จะมีพวกแมลงมากวนนะคะ คือพอมันเริ่มเล็กๆเลยตั้งแต่ติดลูกเลยนะคะ เล็กๆ ก็จะมีพวกแมลง อย่างเงี้ยมา เจาะ นะคะ มาไข่วางไข่ในลูกแตง ฉะนั้นเราก็เลยต้อง นะคะ ห่อให้มันแบบนี้ นะคะ ห่อแล้วก็แมลงก็จะเข้าไปเจาะไม่ได้ นะอันนี้ก็ห่อจนลูกโตแล้วนะคะ อันนี้ห่อไว้นานแล้ว นะคะ จนลูกโตพอดีกินแล้วนะคะตรงนี้ ส่วนลูกนี้ยังเล็กๆอยู่ อันนี้เพิ่งห่อไปนะคะ ลูกเล็กๆนะคะเห็นไหมคะ ยังลูกเล็กอยู่ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปห่ออีกนะคะ โดยที่เราใช้ถุงพลาสติก นะคะถุงก๊อบแก๊ปเราเนี่ยแหละ นะในการห่อ นะคะ ลูกนี้ก็เพิ่งห่อไป นะคะ ก็จะเป็นไซส์ประมาณเท่านี้ เท่าหัวแม่เท้านะ ประมาณนี้นะคะ ใหญ่กว่านิ้วโป้งเรา อันนี้ก็ห่อไว้ นะคะกันแมลง เพราะว่าแค่เราฉีดพ่นแบบว่าเราไม่ใช่ยาฆ่าแมลง แต่ว่าใช้การฉีดพ่นแบบที่เป็นธรรมชาติจริงๆ จะเป็นพวกกาแฟหรือขี้เถ้าถ่านอะไรเงี้ย ก็ยังเอาไม่อยู่นะคะ มันก็ยังแอบมา วางไข่ใส่ในแตงของเรานะคะ เมื่อเวลาที่มันพอโตพอดีกินอะ่ะ พอเราเอาไปปอกนี่เราจะเห็นเลยนะคะ ว่าข้างในเนี่ย คือมันเป็นรอย แมลงเจาะนะคะ เพื่อไปวางไข่ นะคะฉะนั้นเราก็เลยต้องห่อตั้งแต่มันยังเด็กๆ เล็กๆอยู่นะคะ ดูนะคะ แตงต้นนี้ นะคะ เป็นดกมาก นะคะ อันนี้เพิ่งติดลูก นะดอกยังไม่ร่วงทีแต่ว่าเราก็จะห่อไว้ละเพื่อรักษาผิวของเขา นะคะแตงต้นนี้ขึ้นทุกช่อเลยนะคะ ไม่เอาออกเลยนะคะ นี่คือหนึ่งลูกเนาะ เห็นไหมคะ นี่คือหนึ่งลูกของเขา แล้วก็นี่คือลูกที่สองของเขา แล้วก็ถัดขึ้นไปอีก อันนี้ก็ติดแล้ว ลูกที่สามนะคะ ลูกที่สามแล้วก็จะไต่ขึ้นไปอีกเป็นลูกที่สี่ แล้วก็เป็นลูกที่ห้า ขึ้นข้างบนนะคะ แล้วก็ลูกที่หกซึ่งอยู่บนสุดนี่ นะคะ ลูกที่เจ็ดก็ยังจะตามมาอีก นะแตงต้นนี้คือเป็นทุกข้อทุกกิ่งนะคะ ไม่เอาออกสักกิ่งเลยนะคะ เสียดาย เขาบอกว่าให้เด็ดระหว่าง ระหว่างลูกนี้ถ้ามันออกแล้ว ก็ให้เด็ดลูกนี้แล้วก็ไปเว้นอีกลูกนึงแต่เราไม่เด็ดนะเราเสียดาย เพราะว่ากว่าเราจะปลูกได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ใส่เคมีเลยนะคะ เราอาศัยธรรมชาติล้วนๆแล้วก็บำรุงด้วยธรรมชาติล้วนๆนะคะ ปุ๋ยเราก็ไม่ใส่สารเคมีใดๆทั้งนั้น ฉะนั้นการจะได้แตงแต่ละลูกของเราเนี่ย คือมันต้องใช้เวลา นะคะ มันจะมีความภาคภูมิใจมาก แล้วก็ไม่ใส่สารเคมีใดๆ เวลาเรากินเราก็จะสบายใจนะคะ อันนี้คือเก็บไปกินแล้วนะคะ เก็บไปกินประมาณลูกสองลูกแล้วก็หวานอร่อยมากกรอบมากนะ อันนี้เราก็จะมาห่อแตงไว้นะคะ ห่อลูกนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยเลยไปห่อลูกข้างหลังเนาะ เราค่อยเลยไปห่อลูกข้างหลัง เห็นนะคะ ลูกที่อยู่ข้างหลัง โอเคค่ะ ถุงพลาสติกนี้นะคะ เราก็จะ ตัดข้างล่างเป็นรูไว้นะคะ ตัดเพื่อให้มันระบายน้ำออกได้นั่นเอง เวลาที่เราลด น้ำลงไปเผื่อน้ำมันขังอยู่นะคะ เราก็ห่อเหมือนกับเราห่อผลไม้ ปกติทั่วไปนะคะ ก็ครอบถุงใส่เข้าไปเลยนะคะ แตงแบบนี้แล้วเราก็ผูกไว้ นะ อันนี้ทำคนเดียวเนาะไม่มีใครถือกล้องให้เลยวันนี้ เนี่ยเราก็จะผูกไว้ตรงนี้นะคะ ผูกช่อไว้กับไม้ นะที่เป็นค้าง พอทำเสร็จมันก็จะได้แบบนี้แหละค่ะ ห่อเสร็จก็จะเป็นแบบนี้ แมลงก็จะไม่มากวนใจเลยนะคะ ผิวแตงก็จะสวย แกะออกผิวแตงก็จะสวยนะคะ เดี๋ยวจะไปแกะ ลูก <coughs> ที่โตแล้วให้ดูนะ อันนี้มันยังเล็กนะคะ เดี๋ยวจะไปแกะลูกที่โตแล้วที่เราห่อไว้ นะคะโน่นอีกลูกนึงนะคะ อีกสองลูกที่ห่อไว้ อันนี้เป็นแตงร้านนะคะ แตงร้านน่ะออกน้อยนะคะ ปีนี้ อันนี้นะคะห่อไว้ เห็นไหมคะลูกแตง ที่อยู่ในถุงเรา ตอนนี้เราก็จะพามาดูนะ จะพามาดูที่เราห่อไว้ อันนี้ห่อถือว่าห่อช้านะคะตัวนี้ เพราะว่าตอนนั้นอะ ก่อนหน้าที่เราจะห่อลูกเนี้ย มันโตได้เท่ากับ นิ้วโป้งอะนะคะ แล้วเรามาเห็นรอยเจาะของแมลง แล้วเราก็โอ้ไม่ได้แล้วเราต้องห่อ นะคะนี่มันจะมีรอยอยู่นิดนึง ลูกนี้หรือเปล่า อ๋อลูกนี้ไม่มีนะ อันนี้ไหวตัวทันนะคะ ลูกก่อนหน้านี้ที่เก็บไปกินน่ะ นะคะ ตัวนั้นน่ะจะโดนแมลงเจาะ เราก็นึกโอ้เสียดายนะคะ เสียดายกว่าเราจะปลูกได้เนาะ นะคะ อันนี้ลูกใหญ่นะคะ ลูกใหญ่ อันนี้คือแตงกวานะคะ ไม่ใช่แตงร้านนะ ตัวนี้เป็นแตงกวาแต่ด้วยความที่เขาแบบว่า สมบูรณ์ นะคะ ด้วยความที่เขาสมบูรณ์เขาก็จะมีลูกที่โต เนาะเห็นไหมคะ เท่าฝ่ามือเลย นะยาวเท่ามือเลย นะคะ อันนี้ สมบูรณ์นะคะ น้ำหนักดีมาก อันนี้ห่อไว้ดูสิคะผิวเกลี้ยงนะคะ แต่นี่จะผิวเกลี้ยง ไม่มีแมลงวันมาเจาะ นะไม่มีแมลงมาเจาะมัน นะคะแล้ว อีกลูกหนึ่งตัดไปกินแล้วต้นนี้ นะคะ ก็เหลือจะเป็นเหลือลูกเล็กนะคะลูกเล็กอยู่ข้างบนที่มันจะติด เนาะแล้วก็ ลูกที่อยู่ข้างล่างอีกลูกนึงก็คือลูกนี้ อันนี้ก็จะแกะให้ดูเหมือนกันเนาะ ว่าที่เราห่อไว้เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ แนะนำนะคะถ้ามีเวลา ห่อไว้ค่ะ ห่อไว้ แมลงคือรบกวนไม่ได้มันก็กินของเราไม่ได้มันก็เจาะเข้าไปเจาะของเราไม่ได้ปีที่แล้วไม่ห่อนะคะเป็นไม่ ปีที่แล้วเป็นน้อยกว่านี้เนาะเพราะตอนนั้นเรา โอ้ยไม่ได้บำรุงมันดีนะคะแต่ว่าพอเอาไปกินโอ้โหมีแมลงเจาะทุกลูกเลยนะคะปีนี้เราก็เลยยอมไม่ได้ นะ เราอุตส่าห์ปลูกมานะคะกว่าจะโตอันนี้คือลูกไซส์เล็กลงมากว่าอันนี้เกิดทีหลังลูกเมื่อกี้นะคะ ก็จะไซส์เล็กกว่านี่ยังไม่โตเต็มที่เพิ่งจะอ่อนๆเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ผิวก็จะสวยงามนะคะ ผิวเขาจะสวยงาม ไม่มีแมลงมาไช นะคะก็จะเป็นประมาณนี้ นะคะสำหรับแตงกวาของเรา นะคะ อันนี้ เอามีเวลานิดหน่อยแล้วก็มาห่อไว้นะคะห่อไว้ นะคะ ก็จัดว่า ก็พอใจอยู่นะคะมันก็เป็น โดยเฉพาะต้นเมื่อกี้ที่เราซูมให้ดูเนาะ เป็นติดเกือบทุกลูกเลย นะคะต้นนี้ ปลูกไม่กี่ต้นนะคะเป็นเมล็ดที่เหลือจากปีที่แล้วด้วยซ้ำไปนะคะจำได้ ห่อไว้ก็นึกว่าเม็ดมันฝ่อไม่ขึ้นแล้ว ก็เลยลองเอามาหยอดดูพอมาหยอดมันติดนะคะติดได้ประมาณ 3-4 ต้นไม่เยอะนะ เนี่ยจาก 3-4 ต้นนะคะตรงนี้ แล้วมันก็ขึ้นมาให้เรากินได้จริงๆด้วย นะคะ ตอนนี้ก็กำลังปลูกถั่วอยู่นะคะปลูกต้นถั่วอยู่ตรงนี้ กำลังเล็กๆอยู่ อันนี้กำลังบำรุงอยู่นะคะถั่ว ก็จะร้อยมันขึ้นครั้งเดียวกันเลยนะคะแล้วปลูกแบบคนขี้เกียจไง ทำครั้งเดียวแล้วก็ใส่ทุกอย่างนะคะทั้งมีบวบยาวด้วย มันยังเล็กอยู่นะคะบวบเนี่ยนะคะ เพิ่งเพาะลงไปเดี๋ยวถ้ามันโตเดี๋ยวก็จะอัปเดตให้ดูนะคะแต่วันนี้อัปเดตแตงกวาก่อน เพราะว่าลงแตงกวาไปก่อน แล้วก็ใบมันงามมากแล้วก็ตัดใบข้างล่างออกนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดเชื้อรา ให้โคนมันโปร่งเนาะ ก็ตัดใบออก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาหารจะได้เอาไปเลี้ยงผลของมันด้วย ลูกของมันด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ ก็คงพอไว้แค่นี้นะคะ อัปเดตให้ดูสวนน้อยๆนะคะทำแล้วก็มีความสุขปลูกผักปลอดสารนะคะ ไว้กินเอง ความสุขเล็กๆของคนชอบปลูก โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ